สวัสดีครับท่านผู้ชมผมธวัชชัยชูทรัพย์ วันนี้ วันที่ ห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็มีโครงการที่จะเอาของไปมอบ วัดต่างๆที่ ฌาปนกิจศพผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะครับ เพราะว่า มีศพที่ เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดนั้นจำนวนมาก และวันนี้เราก็มาเป็นวัดที่สามแล้วนะครับ เราตั้งใจว่าจะไปทั้งหมดเก้าวัดด้วยกัน และวัดนี้ก็เป็นวัดที่สาม วัดนี้คือวัดนาวง ตำบลหลักหก อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ท่านผู้ชมครับ ถึงแม้ว่า ประเทศไทยจะติด โควิดกันมากมาย แต่คนไทยก็ไม่ย่อท้อนะครับ ร่วม ร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่ ฉะนั้นท่านผู้ชมครับ เรามาช่วยกัน ดูแล เพื่อนพ้องน้องพี่ คนไทยด้วยกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้ได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ได้รับบุญร่วมกัน เพราะว่า ทุกวัดก็เกิดความเดือดร้อนเนื่องจาก โควิดระบาด ไม่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ที่จริงแล้วระบาดไปทั่วโลก แต่ประเทศไทยนั้นคนไทยนั้นเป็นคนมีน้ำใจนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เราจะร่วมมือกันต่อต้าน ต่อสู้กันจนถึงที่สุดนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้มามอบ เครื่องใช้ต่างๆในการฌาปนกิจศพของ ผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็ได้คุยกันว่าเราจะไปบริจาคของให้กับ วัดต่างๆ ที่ขาดแคลนเกี่ยวกับชุด พี พี อี แล้วก็ แอลกอฮอล์ เกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่ฌาปนกิจนะฮะ เราก็จะ เอาไปช่วยเหลือ เราคุยกันว่าเราจะเดินทางไปทั้งหมด เก้าวัดด้วยกัน ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า พนักงานของเราทีมงานของเรานะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แข่งขัน เพื่อจะทำเวลาให้ได้เก้าวัดภายในวันนี้นะครับ เนื่องจาก ของที่เรานำมาบริจาคนั้น จะเป็นเครื่อง ไม้เครื่องมือใช้ในการ ฌาปนกิจศพ เครื่องอุปโภคบริโภคเล็กๆน้อยๆนะครับ หลายๆอย่างด้วยกันนะครับท่านผู้ชมก็ อนุโมทนาสาธุร่วมกับทีมงานของเรานะครับโดยเจเล็ก ครับท่านผู้ชมครับ แล้ววันนี้เราก็ได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและ น้ำยาฆ่าเชื้อตลอดจนชุด พี พี อี สำเร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ เราต้องเดินทางต่อไปให้ครบเก้าวัดภายในวันนี้ให้จงได้นะครับฉะนั้น งานเรารออยู่ข้างหน้านะครับท่านผู้ชมก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมอนุโมทนาสาธุร่วมกับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ